สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้ผมจะสร้าง Virtual Machine ขึ้นมา 2 ตัวนะครับเราจะให้มัน ping หากันนะครับ เริ่มต้นเราก็สร้าง Virtual Machine หรือว่า VM ไปโดยไปที่ Hamburger Menu นะครับ แล้วก็มาที่ Virtual Machine แล้วก็กดสร้างนะครับ จากนั้นครับเราก็ระบุว่าเราจะนำ VM ตัวนี้นะครับใส่ไว้ใน Resource Group อะไรนะครับ ถ้าเรายังไม่มี Resource Group นะครับ เราก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า RG นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ VM ตัวแรกว่า A นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Ubuntu นะครับ แล้วก็การ Authent นะครับ ใช้ Secure Shell Public Key ในการ Authent นะครับ โดยที่ key ตัวนี้นะครับ เกิดจากการสร้าง key ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น key pair ก็คือเป็น Public แล้วก็ Private Key นะครับ Key pair มีชื่อว่า VAC นะครับ ครับก็กด Review แล้วก็ Create นะครับ แล้วก็กด create นะครับ เนื่องจากว่าเรามีการสร้าง key pair ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ บอกตัว key pair คือเป็น public แล้วก็ private key นะครับ ตัว public key นะครับ เก็บไว้ที่ Azure นะครับ ส่วน private key เนี่ยก็จะให้เราดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ชื่อนี้นะครับ vac.pem นะครับ ครับก็กำลัง deploy ตัว VM ตัวแรกนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เมนูเดิมนะครับ Virtual Machine แล้วก็กดสร้างนะครับ Resource Group นะครับ ใช้ RG นะครับ แล้วก็ชื่อ VM นะครับ ชื่อ B นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ตอนนี้นะครับตัว Public Key นะครับใช้คีย์เดิมที่เก็บไว้ใน Azure นะครับที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็บอกว่าเนี่ย use existing key store in Azure นะครับ แล้วก็เลือกคีย์ที่ชื่อว่า VAC นะครับ แล้วก็กดสร้างเลยนะครับ ครั้งนี้ไม่ต้องดาวน์โหลด private key มาแล้วนะครับ สามารถสร้างได้เลยนะครับ ไปที่ all resources นะครับ ไปที่เครื่องแรกก่อนนะครับ VM ตัวแรกนะครับ ที่ชื่อว่า A นะครับ ก็จะมี Public IP เป็นอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก๊อปเข้ามาเดี๋ยวเราจะ Secure Shell เข้าไปนะครับ ก็เปิด Terminal นะครับ ไปที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เปลี่ยนโหมดของไฟล์ private key นะครับ ให้เป็นโหมดที่อ่านได้อย่างเดียวนะครับ จากนั้นก็ secure shell เข้าไปนะครับ โดยใช้ private key นะครับ ไปที่ IP เมื่อกี้นะครับ พิมพ์ว่า yes นะครับ ต้องใส่ชื่อ user กันนะครับ โอเคครับก็เข้าไปแล้วนะครับที่ VM ตัวแรกนะครับ ที่ชื่อว่า A นะครับ จากนั้นก็ ไปที่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ refresh นิดนึงนะครับ ตรง all resources นะครับ เครื่อง B นะครับ VM ที่เป็นเครื่อง B นะครับ ก็ copy public IP มานะครับ กลับไปที่ terminal นะครับ เปิดอีก terminal หนึ่งนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ secure shell เข้าไปนะครับ โดยใช้ private key นะครับ นี่เป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่อง B นะครับ โอเคครับ ก็ทดลอง ping นะครับ ไปที่เครื่อง A นะครับ เสร็จแล้วก็ ping นะครับ ไปที่เครื่อง B นะครับ อันนี้ก็ ping ไม่ได้นะครับ ไม่สามารถ ping โดยใช้ Public IP ได้นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะ ping โดยใช้ private IP ตรงนี้ได้นะครับ 10.0.0.5 นะครับ อันนี้เป็น private IP ของเครื่อง B นะครับ ผมก็ลอง ping รอบนึงนะครับ ไปที่ private IP ของเครื่อง B นะครับ อันนี้ก็จะ ping ได้แล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ กลับไปที่เครื่อง A นะครับ ดู private IP นะครับ ของเขาเป็น 10.0.0.4 นะครับ ก็มาที่เครื่อง B นะครับ ping ไปที่ เครื่อง A นะครับ อันนี้ก็ ping ได้นะครับ โอเคนะก็สรุปว่าการ ping นะครับ ระหว่าง VM 2 ตัวเนี่ยสามารถทำได้โดยใช้ private IP นะครับ แต่ว่าไม่สามารถจะ ping โดยใช้ public IP ได้นะครับ ถ้าต้องการให้ ping โดยใช้ public IP นะครับ ก็ต้องไปแก้ไขกฎที่ตรง network security group ก่อนนะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ คือ a.nsg นะครับ อันนี้ก็จะผูกอยู่กับ interface ตัวนี้นะครับ แล้วก็ b นะครับ .nsg นะครับ อันนี้ก็จะผูกอยู่กับ network interface ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดู network diagram ของอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่ นี่ครับ ตรงนี้ virtual network นะครับ rgvnet นะครับ กดเข้าไปนะครับ ขอดู diagram นะครับ ก็สังเกตว่าอันนี้ก็จะเป็น virtual network นะครับ ก็จะมี subnet ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ 2 network interface นะครับ ก็คือ A ตัวนี้กับ B ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี VM นะครับ แล้วก็มี IP ที่เป็น public IP นะครับ แล้วก็มีตัว network security group นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎต่างๆในการที่จะอนุญาตให้ traffic เนี่ยเข้าหรือออกได้นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับกฎที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ A อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ copy IP มาจะลอง ping จากเครื่องนี้ไปดูนะครับ กดไปที่เครื่อง A นะครับ ก็ copy IP มานะครับ เดี๋ยวผมกลับที่ Terminal อีกรอบหนึ่งนะครับ จะทดลอง ping จากเครื่องนี้ดูนะครับ ก็ ping ไม่ได้นะครับ time out นะครับ เดี๋ยวลองไปแก้กฎนิดหนึ่งนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ NSG นะครับ Network Security Group นะครับ ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ Inbound Security Rule นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ระบุ โปรโตคอลนะเป็น ICMP นะครับ ตั้งชื่อนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เปลี่ยนโปรโตคอลใหม่นะครับเป็น ICMP นะครับ เพื่อให้ ping ได้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันนะครับ กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็น Network Security Group นะครับ ก็จะเป็น กฎต่างๆนะครับในการที่จะอนุญาตให้ Traffic เนี่ยเข้าหรือออกได้นะครับ กลับไปที่ไดอะแกรมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ลอง ping อีกรอบหนึ่งนะครับ ping ไปที่เครื่อง A นะครับ ping ได้แล้วนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง B บ้างนะครับ เครื่อง B ก็ ping นะครับ โดยไปที่เครื่อง A บ้างนะครับ ก็ ping ได้นะครับ แต่คราวนี้ กลับไปที่ไดอะแกรมอีกรอบนึงนะครับ ผมดู IP ของเครื่อง B ดูนะครับ ก็ copy IP มานะครับ กลับไปที่ Terminal นะครับทดลอง ping ดูนะครับ Ping ไปที่เครื่อง B นะครับ ping ไม่ได้ทำเอานะครับ วิธีที่ให้ ping ไปหาเครื่อง B โดยใช้ Public IP ได้นะครับ ก็ทำได้โดยเพิ่มกฎเข้าไปนะครับใน Network Security Group ตัวนี้นะครับทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าอนุญาตให้โปรโตคอล ICMP เนี่ยนะครับเข้ามาได้นะครับ วิธีหนึ่งนะครับก็คือว่าให้ interface ตัวนี้นะครับ ผูกกับ Network Security Group ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้วิธีนี้นะครับ เราลองไปแก้ไขนะครับ เราเปลี่ยนจากการที่ interface ตัวนี้นะครับผูกกับ B นะครับ ให้ตัวนี้นะครับผูกกับตัวนี้แทนนะครับ ก็กดเข้าไปที่ interface นะครับ แล้วก็ไปที่ network security group นะครับ แก้ไขใหม่นะครับ ให้ไปใช้ของ A แทนนะครับ แล้วก็กด save นะครับ นี้ก็กลับไปที่ไดอะแกรมใหม่นะครับ แล้วก็ไป copy IP ของ B มานะครับ แล้วก็ลอง ping นะครับไปที่เครื่อง B นะครับ นี่ทำเอานะครับอันนี้ลองอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอดูไดอะแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าไดอะแกรมก็เปลี่ยนนะครับ Interface A แล้วก็ B เนี่ยใช้ Network Security Group อันเดียวกันนะครับ คือ A นะครับเดี๋ยวลอง ping อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ping ได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตัว Network Security Group เนี่ยนะครับ สามารถที่จะผูกกับ Interface แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าผูกกับ Virtual Network ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองย้าย A ตัวนี้นะครับ ให้ไปผูกกับตัว Virtual Network ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น subnet นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่ตรง subnet ตัวนี้นะครับ ระบุ Network Security Group นะครับ ให้เป็น A นะครับ แล้วกด Save นะครับจากนั้นก็กลับไปดูไดอะแกรมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เราลอง refresh ดูนะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้นะครับทั้ง Interface นะครับทั้ง subnet ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ Network Security Group ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ ANSG นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอาจจะเปลี่ยนนะครับ ให้ Network Interface ทั้งสองเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้ Network Security Group ตัวนี้แล้วก็ได้นะครับ เราก็มาที่ Interface ตัวแรกนะครับ แล้วก็มาที่ตรง Network Security Group นะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะครับไม่ต้องใช้แล้วนะครับ กด Save นะครับ กลับไปที่ไดอะแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สังเกตว่าตอนนี้ก็ Network Interface ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใช้ Network Security Group แล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไปที่ B นะครับ B ก็บอกว่าเขาก็จะไม่ใช้เหมือนกันนะครับ ก็แก้เป็น none นะครับ กด Save นะครับ ครับก็กลับไปที่ไดอะแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับก็คือว่า Network Security Group นะครับ ก็จะผูกกันอยู่กับ Subnet ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ผูกกับตัว Network Interface แล้วนะครับ แล้วก็ทดลอง ping อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยใช้ Public IP นะครับ ก็ ping ได้นะครับ